อ้าวอัดแล้วเหรอ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมครับ ไม่ได้เจอกันนานนานเลยนะครับ ก็อืมไม่ได้เจอกันนานนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสุ่มผลในไอจีหลักครับ แต่ว่า Roblox มีอีเวนต์ครับดู อะไรเนี่ย ผมไม่ได้เข้ามานานก็มาเจอ Roblox มีอีเวนต์อะไรก็ไม่รู้ มาดูกัน นี่ขายอะไรอะเฮ้ยนี่มัน อันนี้มันดีเผาซะเหรอเนี่ยใช่ อันนี้อะไรอะเพิ่มเงิน อันนี้ คือ โอ้โห ก็ถือว่าดีนะครับ กิจกรรมแบบนี้ ก็จะมาในหนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็ไม่รู้ครับ ก็ได้ยินเขาพูดมา เราก็ต้องเก็บกล่องแล้วมันจะ drop อะไรอะเหรียญที่มันเป็นโทเค็นอะแบบโทเค็นแบบนี้ที่ให้ดู ไหนวะเนี่ยเนี่ยผมเก็บได้สิบหกใช่ไหมผมสามารถถ้าผมเก็บได้ยี่สิบอืม ผมก็สามารถไปแลกเงินหนึ่งหมื่นได้ครับ ไอ้เจ้าสิบเนี่ยสามารถ เออผมอยากจะรีเผามาก ก็คุ้มนะแต่ผมขอทำการสุ่มผลก่อนแล้วกัน โดยการแปลงร่างเป็นพระนะครับ แล้วก็ถือโยรุฟันไปที่มันเจาะจากนั้นก็กดสุ่มได้ผมจะสุ่มเลยแล้วกันไม่ได้เข้าเกมนานดวงอาจจะดีขึ้น เรามาดูกัน เฮ้ย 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 ผล Venom What the fuck โอ้ ว้าว ดวงดีจริง ดวงดีจริง แล้วเมื่อกี้อะไรภาษาอะไรขึ้นวะ งง มันมีภาษาอะไรขึ้นวะเมื่อกี้เนี่ย บอกให้อะไรกดไลค์ไม่รู้ โอเคครับ บ๊ายบายครับ เกินรีวิว